เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับ พบกับครูโลเช่นเคยนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีในการกู้ Facebook นะครับกรณีที่เราถูกปิด Facebook ไปนะครับ อาจจะมีบางท่านนะครับช่วงนี้นะครับที่ถูกปิด Facebook ไปนะครับ ไม่สามารถเข้าใช้งานเพจได้นะครับ อาจจะมีด้วยกัน 3 สาเหตุนะครับที่ทำไมเจ้าหน้าที่ Facebook นะครับได้ถูกปิด Facebook เราไปนะครับ ประการที่ 1 ก็คืออาจจะเกิดจากแฮกเกอร์นะครับเข้ามาแฮก Facebook เรานะครับ แล้วก็เข้าไปขโมยเพจเรานะครับเมื่อขโมยเพจเราได้แล้วนะครับ เขาก็ ยกเลิกเรานะครับ เป็นผู้ดูแลเพจไปนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ไปลงรูปใน Facebook เรานะครับ อาจจะเป็นรูปลามกหรือว่าอนาจารนะครับทำให้ Facebook เราถูกปิดไปนะครับทำให้เรานี้ไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงเพจของเราได้นะครับ ประการที่ 2 เกิดจาก ที่เรานะครับไปทำความผิดเองนะครับอย่างเช่นอาจจะไปลงรูป ที่ผิดลิขสิทธิ์นะครับ ผิดมาตรฐานชุมชนของ Facebook นะครับทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปิด Facebook เราไปนะครับ ประการที่ 3 เป็นประการที่ผมคิดขึ้นเองนะครับ คาดว่าเกิดจาก Facebook เราติดแดงนะครับ หรือว่า มีคุณภาพที่เป็นสีแดงนะครับ ซึ่ง Facebook ของผมเองนะครับ ก็ถูกปิดเหมือนกันนะครับ ก็ใช้มาประมาณ 10 ปีแล้วนะครับ ก็ไม่เคยลงรูปอะไรเลยนะครับนะก็โพสต์รูปทั่ว ๆ ไปนะครับ อยู่ๆวันหนึ่งก็ถูกปิดไปนะครับ ที่ผมคาดการณ์ว่านะครับ น่าจะเกิดจาก Facebook ของผมนั้นเป็นสีแดงนะครับ เป็นคุณภาพสีแดง นะครับ เจ้าหน้าที่ Facebook น่าจะกำลังเคลียร์ข้อมูลนะครับ บัญชีใครที่มีปัญหานะครับในเรื่องของติดแดงก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกท่านนะครับไปแก้ไขนะครับ Facebook เราให้มีคุณภาพสีเขียวนะครับ ให้สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อเราถูกปิด Facebook ไปนะครับ เราจะแก้ไขยังไงบ้างนะครับเราสามารถที่จะมันจะเข้าหน้านี้ใช่ไหมครับ เราสามารถไปที่ ศูนย์ช่วยเหลือได้นะครับ คลิกไปที่ศูนย์ช่วยเหลือนะครับ จากนั้นมันจะมาหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เรามาเลือกที่ แจ้งให้เราทราบนะครับ หากคุณนะครับถูกปิด Facebook ไปนะครับ คุณก็สามารถแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบได้นะครับ เราก็เลือกที่แจ้งให้ทราบครับ จากนั้นนะครับตรงชื่อนามสกุลนะครับ ให้เราใส่ชื่อ Facebook ของเราเข้าไปนะครับเราตั้งชื่อ Facebook เราเป็นชื่อ Facebook อะไรนะครับ ให้เราใส่ชื่อ Facebook เราเข้าไปนะครับ ใส่ชื่อ Facebook ให้ตรงนะครับ ให้ตรงกับบัญชี Facebook เราเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของ ID ของคุณนะครับ ก็คือเขาจะให้เราแนบบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หรือว่าใบอนุญาตขับขี่นะครับหรือว่าเป็นใบเอกสารต่างๆนะครับที่เจ้าหน้าที่รัฐออกให้นะครับ หนึ่งก็คือต้องให้มีรูปตัวเองนะครับมีชื่อตัวเองแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ ทีนี้ผมจะใช้เป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ทีนี้แนะนำนะครับในเรื่องของการถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนนะครับให้ถ่ายชัดๆนะครับเอาพื้นหลังเป็นสีดำนะครับพื้นหลังเป็นสีดำ ในการถ่ายนะครับ ไม่ต้องเบลอรูปก็ได้นะครับหรืออาจจะเบลอแค่เลขบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้นะครับให้เรามีชื่อมีนามสกุลเห็นชัดๆนะครับถ้าเบลออย่าให้ตรงขีดเส้นตัวนี้ไปทับตรงที่ชื่อนามสกุลนะครับมันจะกู้ไม่ได้นะครับ ใส่ให้เห็นชื่อนามสกุลให้ถูกต้อง นะครับแล้วก็ให้เห็นวันเดือนปีเกิดของเราให้ชัดเจนนะครับไม่ต้องปิดนะครับตรงที่วันเดือนปีเกิดนะครับแล้วก็ตรงรูปเรานะครับให้เห็นหน้าเราชัดๆนะครับเห็นหน้าเราชัด ตั้งคุณภาพกล้องให้สูงที่สุดนะครับแล้วก็ถ่ายให้ชัดเจนนะครับให้แสงสว่างที่เพียงพอนะครับ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกไฟล์ นะครับเลือกไฟล์ อัปโหลดขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกกดส่งได้เลยนะครับ มันก็จะส่งข้อมูลไปยังให้เจ้าหน้าที่ Facebook นะครับในการตรวจสอบ ข้อมูลเรานะครับ ว่าเราเป็นเจ้าของ Facebook จริงนะครับ ย้ำเลยนะครับเจ้าหน้าที่จะใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณสัก 30 วันถ้าตรวจสอบแล้วนะครับ Facebook เราไม่ได้เข้าข่ายที่จะถูกปิดนะครับเป็นความผิดเล็กน้อยนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะคืน Facebook ให้กับเรานะครับถ้าตรวจสอบแล้วนะครับถ้าเป็นความผิดที่ร้ายแรงนะครับ Facebook เราก็จะถูกปิดไปนะครับทีนี้ในส่วนของหน้านี้นะครับท่านใดที่ไม่ขึ้นปุ่มให้นะครับติดต่อเจ้าหน้าที่เดี๋ยวผมจะ Copy ลิงก์ตัวนี้นะครับส่งไปให้ ทางข้อความด้านล่างนะครับตรงที่ใต้โพสต์ด้านล่างทุกท่านก็สามารถที่คลิกลิงก์นะครับเข้าสู่หน้านี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ถูกปิด Facebook ไปนะครับก็ขอให้ได้ Facebook ของเราเกือบคืนมานะครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่พบปัญหาในเรื่องของการใช้งาน Facebook นะครับไม่ว่าจะถูกแฮ็ก Facebook ไปนะครับไม่สามารถเข้า Facebook ได้ Facebook ติดยืนยันนะครับติด 2 ชั้นนะครับหรือว่าติดล็อกนะครับ หรือว่ามีปัญหาเรื่องของการใช้งานเพจนะครับถูกแฮ็กเพจไปไม่สามารถที่จะเข้าเพจได้นะครับก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับสามารถทักมาสอบถามนะครับเพื่อที่จะให้ผมนะครับแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้รับการรับชมนะครับให้การติดตามนะครับยังไงก็ฝากทุกท่านนั้นได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ